ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ เก้าสิบสอง ออกข้างวันที่ สิบ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข สี่ สี่ หก สี่ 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 หก สี่ รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข สี่ หก สี่ สี่ หก สี่ รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข หก สี่ หก สี่ รางวัลเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขห้าตัวก็ออกมาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปมันจะทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ขอพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ หวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งนามสัตว์ สองนามสัตว์ และสามนามสัตว์ตามความสมัครใจ ขอขอบใจคณะกรรมการ ซึ่งราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน กีบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลข สามเจ็ด นามสัตว์เลขลิน หมายเลข สามเจ็ด นามสัตว์เลขลิน ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ เลขสามนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนามสัตว์ต่อหนึ่งหูสี่ ก็ได้ กีบ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งหูเสี่ยง เลขรางวัลต้องถือหมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้อหนึ่งพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สองได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลขศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู และในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเชิญ และสำหรับเลขหนึ่งนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชค ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัล แปดพัน กีบ ขอขอบใจคณะกรรมการ สาม เพื่อให้ในบานยังเหลือได้กิ้งสลับค่อยกันไปมาเติมอีกเทื่อหนึ่ง ค่อยพนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลข สามห้า นามสัตว์เลขแบ้ หมายเลข สามห้า นามสัตว์เลขแบ้ การเสี่ยงเลขนามสัตว์ก็ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ประจำงวดที่ เก้าสิบสอง ออกข้างวันที่ สิบ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลข สามเจ็ด นามสัตว์เลขลิน หมายเลข สามเจ็ด นามสัตว์เลขลิน หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข สามห้า นามสัตว์เลขแบ้ หมายเลข สามห้า นามสัตว์เลขแบ้ และต่อไปแมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านรับทราบตื่มอีกเทื่อหนึ่ง
ท่านผู้ชมที่ผ่านไปแล้วนั้นก็แม่นผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ เก้าสิบสอง ของวันพฤหัสวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบ พิธีกรจะขอทวนคืนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่ง รางวัลที่ หนึ่ง เลข ห้า ตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ และเลข สี่ ตัวได้แก่หมายเลข สี่ สี่ หก สี่ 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 หก สี่ และเลข สาม ตัวได้แก่หมายเลข สี่ หก สี่ สี่ หก สี่ และเลข สอง ตัวได้แก่หมายเลข หก สี่ หก สี่ และเลข หนึ่ง ตัวท้ายได้แก่หมายเลข สี่ หมายเลข สี่ จากนั้นสืบต่อออกเลขตำราฝันหรือเลขนามสัตว์ สามทับสี่สิบ ออก สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ หนึ่ง ได้แก่หมายเลข สามเจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขลิน สามเจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขลิน และออกครั้งที่ สอง ได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขหมู ศูนย์เจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขหมู และออกครั้งสุดท้ายครั้งที่ สาม ได้แก่หมายเลข สามห้า ถือกับเลขนามสัตว์เลขแบ้ สามห้า ถือกับเลขนามสัตว์เลขแบ้ ท่านผู้ชมท่านสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสด ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาของพวกเราได้ใหม่ในงวดต่อไป งวดที่ เก้าสิบสาม ของวันจันทร์ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มตั้งแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไป ผ่านทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไป สำหรับมื้อนี้สบายดี
ได้ก็รวย เสียก็รวย มีแต่รวยกับรวยเท่านั้น ได้ก็เอาใส่ถุง เสียก็คงบ่หวั่น เงิน
การถ่ายทอด